สวัสดีครับทุกคนในวันนี้ก็จะมาสอน ทำตามคลิปตอนที่ทำไว้อะลองไปดูคลิปด้านล่างได้เลย นี่ เดี๋ยวผมจะสอนนี่นะ นี่ ให้โหลดอันนี้มาก่อนทำเป็นแบบหน้าคล้ายๆแบบ ทำยังไงก็ได้นะ อันนี้มาก่อนเลย ขั้นแรกให้โหลดแอปนี้มาก่อนนะ กดเข้าไป มันแค่แบบนี้นะ แล้วให้กด นะคะแบบ กดเป็นแปลง นี่สองรูปนี้ พอกดเข้าไปปุ๊บ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย
ลองเล่นอะไรตรงไหนห้ามเล่น
มันสามารถดูคลิปนี่ แบบนี้ แบบนี้ก็มีเป็นพลังวาร์ปนะทุกคนนี่ ดูภาพ นี่ อันแบบนี้ก็มีนะทุกคนนี่ ดู นี่ อันนี้ก็มี มีอะไรแบบนั้นแค่กด แปลงนี้ มันก็จะหายไปแล้วนะ ย้ายก่อน ตรงนี้เลย แค่นี้มันก็สามารถ แต่เราต้องดูภาพก่อนว่ามันต้องทำไงเราก็ทำตาม แต่เราต้องดูก่อนนะว่าทำไงบ้าง อันนี้ดูเขาทำแบบนี้ เราก็ต้องทำตามเขาจะได้แบบมันเหมือนโอ้ย ภาพนี้ที่ลงคลิปไปสองภาพนี้นะ ดังนั้น ขอบายไปแค่นี้ ช่วย บอกเลย ช่วยกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์หน่อยดิ เฮ้
แปรงสีฟัน
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วย กุ้งกิ้งนะ นี่กระดิ่งรูปแบบนี้นะ ปุ่มติดตามวันนี้ เรากดปุ๊บ มันจะมีรูป กระดิ่งขึ้นมา นี่ ให้แบบกดไปปุ๊บ มันจะมีคำว่า ทั้งหมด ให้เรากดเลยนะ แค่นี้ก็จะรับ บ๊ายบายครับ